สวัสดีค่ะ มาทำดินปลูกต้นมะนาวกันนะคะ วันนี้จะย้ายกระถางต้นมะนาวที่ชำไว้ลงกระถางใหญ่นะคะ ซึ่งเราก็จะเตรียมดินก่อนนะเพื่อนๆ ดินที่จิตใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูนะคะ ผสมกับแกบหมักนะคะ แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ ที่แช่สารเทนนินออกเรียบร้อยแล้วนะคะ อัตราส่วนจิตจะใช้1:1นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนที่จะนำไปปลูกนะคะ ซึ่งใช้แกบนะคะ ผสมเข้าไปก็จะทำให้ดินมีความร่วนซุยนะคะ ดินไม่แน่นนะคะ แล้วก็เพิ่มไนโตรเจนให้กับดินด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญใส่กาบสับก็ อันนี้จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าทำให้ดินไม่แน่นนะคะ เวลาปลูกต้นไม้แล้ว รากต้นไม้จะเดินดีนะคะ หาอาหารได้แบบว่าได้ดี ทำให้ต้นไม้โตเร็วนะคะ หลังจากเราผสมแล้วเราก็ไปปลูกกันเลยค่ะ เราจะไปเอาต้นมะนาวนะคะ ที่เราเคยปลูกไว้นะคะ มาแกะสกอตเทปออกนะคะ อันนี้เป็นต้นที่เคยชำนะคะ ที่เคยลงคลิปไว้แล้ว แกะสกอตเทปออกแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยรากของเขานะคะ แล้วก็เพื่อออกให้ง่ายนะคะ จิตก็จะตัดขวดเลยนะคะ ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกนะคะ ตอนดึงออกก็จับต้นเขานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาหลุดออกนะคะ แล้วก็ตัดข้างๆนี้นะคะ จะได้เอาออกง่ายๆเนาะ ตัดขวดนะคะ เราจะได้เอาออกมาง่ายๆ รากจะได้แบบว่าไม่โดนกระทบกระเทือนนะคะ คือให้โดนน้อยที่สุดอะค่ะ แล้วก็เอาดินใส่กระถางเลยนะคะ รองก้นไปก่อน ค่อยๆคว่ำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นะคะ ออกมาแล้ว ก็ใส่ลงไปในกระถางนะคะ ขุยสับนี่คือจะช่วยแบบว่าทำให้รากเดินเร็วนะคะ นิยมที่จะเอามาชำต้นไม้นะคะ แล้วเขาก็เก็บความชื้นได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็กดให้แน่นเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะมีมะนาวนะคะ มะนาวที่เราปลูกเอง ไว้เก็บกินตลอดเลยนะคะ โดยไม่ต้องซื้อนะ กดแน่นๆนะคะ ช่วงแรกๆก็ เก็บไว้ในร่มรำไรก่อนนะคะ แล้วพอสัก 2 สัปดาห์เราค่อยย้ายออกไปกลางแจ้งได้ เพราะว่ามะนาวเขาชอบแดด ช่วงแรกๆเขาเพิ่งออกจาก ขวดที่เราชำเขาอาจจะแบบว่า ยังไม่โดน ยังไม่ได้รับแสงโดยตรง ถ้าโดนโดยตรงเลยเขาจะเหี่ยวได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ กับการ ย้ายกระถางต้นมะนาวที่เราชำนะคะ แล้วก็ ถ้าเขาโตนะคะ เราสามารถย้ายกระถางใหญ่ขึ้น เป็น 8 นิ้ว 10 นิ้ว หรือเราจะใส่เข่งหรือลงรองปลูกเลยก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงชำเลี้ยงเขาอยู่นะคะ แล้วก็ใส่กระถางประมาณ 6 นิ้วไปก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ